อย่างถ้าเราดูจิตตานุปัสสนานะเราก็จะเห็นจิตมีโทสะจิตมีราคะจิตมีโมหะ ค่อยดูไปเรื่อยๆต่อไป มีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นในจิต ยังไม่ทันรู้เลยว่ามันคืออะไร แค่มีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นมาผุดขึ้นมายังไม่รู้ว่าคืออะไรนะบางทีไม่ได้ผุดสูงเลยนะไหวๆขึ้นมากลางอกเนี่ย เนี่ยสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้ว สติระลึกลงไปขาดสะบั้นลงไปอีก เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิด ไม่รู้อะไรดับ เรารู้แค่ว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้น แล้วสิ่งนั้นนะ ดับไป ทุกสิ่งที่เกิดดับทั้งสิ้น เห็นไหวอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เราเดินปัญญาในขั้นที่ละเอียดมากนะ เวลาดูจิตนะทีแรกเราก็เห็นจิตมีราคะจิตมีโทสะจิตมีโมหะจิตสุขจิตทุกข์จิตไม่สุขไม่ทุกข์อะไรเห็นอย่างนี้ แต่พอมันละเอียดเข้าไปนะจะเห็นความไหวๆขึ้นมาที่กลางอกนี้เท่านั้นเอง ยังไม่ทันรู้เลย ว่าไอ้ที่ไหวๆเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาเป็นอะไรนะ เหมือนเราเห็นเมล็ดพืชอันหนึ่งนะ มันตกอยู่ที่พื้นมันยังไม่ทันงอกเลย นะเราไปเห็นแล้วจับมาบี้ๆแล้ว สลายไปหมดละ ถ้าดูไม่ทันมันก็จะงอกขึ้นมา เป็นความสุขเป็นความทุกข์เป็นความไม่สุขไม่ทุกข์เป็นกุศลเป็นโลภเป็นโกรธเป็นหลงอะไรเนี่ยแล้วแต่มันจะผุดขึ้นมาเราเลือกไม่ได้ เราเลือกไม่ได้นะเลือกไม่ได้คืออนัตตา